มสองวันนี้นะครับก็จะได้รำลึกนึกถึงทั้งนิดหนึ่งหลังจากที่เราได้ติดตามเรื่องราวมาอย่างยาวนานนะครับ เดี๋ยวผม เปิดไปดูนะ สำหรับเรื่องราวของวันนี้นะครับสิบสองมกราคมนะครับใน เขาได้ลงไว้ว่าครับบอกว่าประเทศไทยนะครับพบผู้ป่วยรายแรกพบผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ยังไม่เรียกโควิดโดยซ้ำไปนะตอนนั้นก็ยังเรียกโรคไวรัสฮู่หันรายแรกในประเทศไทยนะครับวันที่สิบสองมกราคมนะครับโดยที่หลังก่อนนั้นนะครับวันที่จากวันที่สามนะครับถ้าเราย้อนไปวันที่สามนั้นไทยเราก็เริ่มมีการตรวจคัดกรอง ชาวต่างชาตินะครับที่เดินทางมาที่สนามบินสุวรรณภูมิ ผลจากมาตรการ วันนั้นทำให้ไทยพบติดเชื้อโควิด สิบเก้า รายแรกของประเทศนะครับ และเป็นรายแรกที่ตรวจพบ